ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่เจสกับพี่ไบร์ทนะคะ
สวัสดีครับ
Jessy Folk นะคะ จากเพจเจื้อยแจ้วบทกวี ฟังดนตรีสดนะนะคะ
ครับ
ก็เพจเราก็จะมีการอ่านบทกวีให้ฟังนะคะ เป็นบทกวีที่พี่เจสแต่งขึ้นเองเนาะ
ครับผม
เราก็เอามาอ่านให้ฟัง ซึ้งๆ เพราะๆ จากนั้นก็จะมีเพลงเล่นให้ฟังเพลงหนึ่ง เป็นเพลงเก่าๆนะคะ อย่างวันนี้บทกวีที่พี่เจสแต่งเองวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าสาวเจ้าจากไป หนุ่มเจ้าก็คอยคอยคอยสาวเจ้าก็คอยเท่าไหร่สาวเจ้าก็หายไม่กลับคืนประมาณนั้นนะคะ มันก็จะบังเอิญว่าแต่งแล้วมันเข้ากับเนื้อเพลงเพลงนี้ที่จะเล่นให้ฟังพอดี มันก็เลยพี่เจสก็เลยอิน ค่อนข้างจะอินนะ โอเค เดี๋ยวพี่เจสอ่านเพลงให้อ่านบทกวีให้ฟังก่อนเนาะค่ะ ครั้งหนึ่งณภูผานี้ ร่ำเพลงบทกวีสดใส ใบไม้เริงร่ำรำไร และลิ่วปลิวไสวที่ปลายเนิน รักเร่เร่รัก รักหลอก เจ้าดอกรักลิ่วผิวเผิน รักเคยห่มให้ใจเพลิน ที่เนินปลายฟ้าผาดาว กับครั้งนี้ที่เพิงผา เสียงเพลงแปร่งปราพร่าหนาว ไร้บทกวีเรียงเคียงดาว ไร้เงาดอกรักจากนี้ไป ไม่มีแล้วดอกรักดอกนั้น มันไปแล้วอะปลิวไปกับสายลมประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นเศร้าๆซึ้งๆนะ แต่เดี๋ยวพี่เจจะเล่นเพลงให้ฟังนะคะ เราสองคน Jessy Folk ก็เพลงวันนี้ก็จะเข้ากันเลยชื่อว่ามนต์รักบ้านนานะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้า ของครูสุเทพวงศ์กำแหง เป็นคนขับร้องเอาไว้ เนื้อเพลงมันใสซื่อบริสุทธิ์คำมันสวยมากๆ พี่เจสก็คิดว่าพี่เจสอยากจะเอามาเล่นให้ฟัง แต่เล่นในแนวสไตล์ Acoustic Folk ของเรานะคะ ก็ลองฟังกันดูจากมนต์รักบ้านนา เพลงบ้านนาลูกกรุงปนลูกทุ่งออกมาเป็น Acoustic Folk ค่ะเดือนเจ้าเอ๋ยลืมรักที่เคยชื่นสวง เจ้าจากไป เมืองหลวงเหมือนเดือนคล้อยดวงไม่เคยคิดห่วงท้องนา ทิ้งรุ่งให้คอยคอยหา คอยเดือนชายชายท้องฟ้า รุ่งคอยเพราะยังคิดว่าเดือนสัญญากลับมาให้ชม ลืมถ้อยคำลืมทุ่งน้ำเคยว่ายคลอโอ้เจ้าลืมคลุยพอพนอน้องนวลผิวครวนชะอ้อมสายลม ฝนยังไม่ทันหมดดี เดือนเจ้านี้หารักคม อกชายช้ำเกินจะคม เดือนน้องไปชื่นชมบางกอกเพลินนิยมคารมหวานเจือ ตกเป็นเหยื่อถ้อยคำเขาหลอกลืมแล้วหรือบางกอกเพลงเขาบอกว่าอย่าไปเลย จงกลับมา เป็นสาวบ้านนาอย่างเคย หนุ่มบ้านนอกอกเอ๋ยถึงจนไม่เคยละเลยสาบานสัญญา ถึงเจ้าถูกเขียนใจย้ำพี่จะรับซับน้ำตา กลับคืนท้องนาดีกว่ามาสิมาบ้านนาอย่างเดิม เพลินนิยมคารมหวานเจือ ตกเป็นเหยื่อถ้อยคำเขาหลอกลืมแล้วหรือบางกอกเพลงเขาบอกว่าอย่าไปเลย จงกลับมา เป็นสาวบ้านนาอย่างเคย หนุ่มบ้านนอกอกเอ๋ยถึงจนไม่เคยละเลยสาบานสัญญา ถึงเจ้าถูกเขียนใจย้ำพี่จะรับซับน้ำตา กลับคืนท้องนาดีกว่ามาสิมาบ้านนาอย่างเดิม กลับคืนบ้านนาอย่างเดิมนะเมียนะรุ่งคอยอยู่นะคะมันน่ารักนะหวานหวานแหววๆนะคะเศร้าแต่มันก็ยังมีความน่ารักความเป็นธรรมชาติของท้องนาได้กลิ่นท้องนากันไหมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าชอบกดไลค์
ใช่กด
ใช่กดแชร์
แชร์ถ้าแคร์กันก็กด
ติดตามโอเคไหมคะในเพจเจื้อยแจ้วบทกวีฟังดนตรีสด
ฟังดนตรีสด
อย่าลืมเราสองคนนะฝากผลงานไว้ด้วยวันนี้มีความสุขมากๆกับเพลงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ